ยามบุญในมู่อันนะบุญบางไฟเขตนี่เพื่อจะเห็ดบางไฟเล็กบนิยอดงามื่อวานหัวไฟเต็มทงหัวาลายนี่ พี่น้องงดสูสบกุศโลนตอนในเบาซ่อนอยู่ที่บ้านเพื่อเโากาดเมืองไซบุรีแขวงสวรรคนครเขตคลิปนี้ที่พาพี่น้องเขาเลองเที่ยวสวนทบุญลาวคือเกาหน่อสีไปทางบ้านหมกนากเน้าเหนือเลอะเที่ยวสวนทบุญลาวยามแรงพี่น้องวนันนี้อากาศอบอุ่นบ้อนหนาวอยู่ที่อย่างไซบุรีแขวงสวรรคนครเขต บ้านมหมากนาว็จะว่าเป็นบ้านใหญ่บ้านดังอยู่ในเมืองไทบุรีมีอยู่สองมหามกหากนาวหมากนาวเหนือและมหมากนาวใต้เป็นบ้านที่อยู่ใกล้เทศาบาลเมืองไทบุรีเป็นบ้านที่มีซื้อเสียงเรื่องแค่ไห่น้องอยู่ในบ้านดันจะมีแค่น้ำจืดอ,อยู่หนองในบ้านเรองเสือกันว่าเป็นแค่มาให้สร้างหลักบ้านตัว่าเป็นแค่เจ้าชิ่นเอาละ แต่นี้ตามความเสื่อของพี่น้องชาวบ้านหม่างนาวันจะพอทำให้คนยามฝนบางเทอมันก็เรือคานขึ้นมาในบ้านมาอยู่ตามกองสารเรือนของพี่น้องประชาชนแต่บางคนก็บเสื่อว่ามันสี่พอทำให้คนสัต์ก็คือสัตว์บางคนเสื่อแบบนั้นแต่ว่าพี่น้องเศษนี้ฝนเสือ่อว่าเป็นแค่ที่ซักซิดเป็นแค่ที่พอทำให้คนได้เนาะ พีน่น้องในท้องถิ้งขอเจ้าจะพูดจักดีแต่พจนีเบาสอนจะไปเบิ่งแค่เราเนาะอ่าเลาะเท่าส่น,นอ่อนเราสู่ฟังเนาะกาวสู่ฟังพี่น้องเลยใดอยากเห็นต้องมาเบิ่งด้วยตัวเองที่บ้านาหมากนาวทางเส้นนี้จะซอด หอฮอนเซบยงไฟหนหอ,อบนบ้านพุ่งหรือว่าบ้านสมสะอาดหรือว่าบ้านแข้งโคตสีครับสามารถข้ามไปฟังหนองบกก็ได้พี่น้องเมืองไซบุรีก็เป็นเมืองที่อยู่เรียบแถมน้ำเซบยงไฟน่ะคงหันข้ามครับเมืองไซเซบยงไฟก,กับเมืองหนองบกไปครับมุวคนตอนแล้วบ้านมากหนาวเหนือ ่อไปนี้ก็มีหลายบ้านนะบ้านบ้านบางนาวเหนือนะบางนาใต้บ้านดงเผาดงพังเผาดงย่างสมบสะอาดตุลาฮอดบ้านสกอตพักเสื่อแข้งผู้สีเด็กกับบ้านเยอะๆนี่พี่น้องหลายบ้านบ้านนี้ยังมีศิลปินเืือดังเนาะอาจารย์ขีดอเพชรแล้วก็ยิ่งรักสมีเพิ่นเอาไปแต่งเอาเอาไปแต่งเป็นเพลงแล้วก็ขับห้อง เบา,บา,บ,า,าบางหน้าเบาหน้าว่างใคทานพืชทีไคยได้ฟังนี่เป็นหัวบ้านคน,นาาเนาะระยะนี้ก็เป็นระยะคนมันม่้องสาบานส่วนลายก็จะอยู่ห้อยู่นาอยู่หัวอยู่สวนพุก

มีรงเรียนมัธยมมีตลาดน,นัดนาะตลาดนัดมันเปิดทุรก,ก่อนเสาร์วันศุกร์อาทิตย์นึ่งนี้เท่นนานาึงตลาดใหญ่พ่งสมควรอาหารการกินก็หลายเอราวอนเคยมาเทื่อน,นี่นะพายาน,นี่พอได้มาพะมันยกไก่บ้านเอราวอรเนี่ยนนหนทางเพิ่นก็ยังพอได้ปูกยางเทื่อนเนาะ อนา,าคตในปูแน่นอนความเป็นบ้านใหญ่มีหลายบ้านเข้ามานี่อยามีรถใหญ่มาไงางองพี่น้องไหมตลาดนัดเพิ่นยู่บอนยี่ลดพี่น้องตลาดนัดประจำบ้าน ยามบุญในมู่อันเนะี่บุญบางไฟเห็ดนี่เพื่อจะเห็ดบางไฟเล็กบริยมบางไฟทอพีบีซียมเห็ดบางไฟเล็กบ้านหมากเน่าเหนือเน,น่าจะมีสองวัดเลยน้องนี่เป็นวัดนึงอีกวัดนึงเนาะอยู่ทางเพิง สุดเลยพี่นอ้องนนเป็นบ้านมังงาวนี่แหะอยูอย่นาอมี้านขายเครื่องย่อยหรือ้านขายเครื่องซ้ำประจำบ้านมี้านซอมแปลงเราสอนสิลัดไปทางบ้านนาขนายไงหืออายางคำ ัไปตามทงนาเนาะไปทางบ้านยางคำาน,านาคนายหยางคำสิแม่จะบอกนี่ไปพิษทางพี่น้องเไยกลับมาทางเก่าทางแวไปบ้านนา,นาคนาหมานอยู่ทางบ้านบางนาวไตเนาะหลงที่น้องเอยบได้มาโดนละบได้แม่อยู่บ้านบางนาวเนี่ะ bán mà nào tay thì nói có bán mặc nào nữa nữa nhưng จะเถื่แล้วพี่น้องเลยตรงนาแถวนี้งัวควายหลายนะเป็นตาสะออนยังเป็นบรรยากาศแบบตั้งเดิมพวกพี่น้องงัวเ,ออเป็นร้อยโตขาละเบิ้งเลยหลายขนา,าดอก็บรรยากาศยอดงามาลดีงัวควายเต็มทง หัวหล,ยอ,ยนนอ,อ,ลอันนี้งาใส่ฟุมใส่คุ่ใก็ได้พี่รอ้เลยใส่ขี้งัวนในก็เรือแล้วหัวควายหลยอยันนี้เขียนนี่เพิ่น เฮ็ดนาแซงแน่แล้วกับบางบอนกับประเ็ดเนาะเฮ็ด่วนน้อยทางลัดไปบ้านยางคำ่ำตัวไปบ้านหน้าซอกควายุซตรายจะเป็นควายดำวายดอนอย่างโบหอยมี ควายมันจะมากองอยู่ทางบ้านหมังนาาเป็นวนหลายนะ้วเป็นปล่อยตาม uh, ธรรมชาติเลยพี่นอ้องเลยเดินทางก่อน้ำหันลายย่น้ำนี่ยพระเจ้าบุาหยชาแสงเห็ดเต็หน้าปีโบกือ,อหน้ายุเศษแคมเซบางไฟ ตานกระลายทางนี้นะพี่น้องเลยบรรยากาศกา็ดีวิวก็งามพี่น้องลานบางนาต่อสายบ้านนา,นาคได แยกเนาะเดี่ยวขวาไปบ้านหนองเฮือทองเดี่ยวซ้ายเข้าไปทางบ้านยางคำบ้านนี้เราพี่น้องก็สอนมาวางสองเดือนก่อนถิ่นรถหัวเล็กตะปูปักโอ้โหวันนี้ชิดซ้ำห้อยเก่าเดี๋ยวบอกพี่น้องหน้าจะไปซ้ำดอกเนาะบ้านใหญ่เลยบ้านยางคำเนี่ย บ้านยางคำสามพี่น้องอันนีเป็นบ้านนาสอบเนาะมาซอดบ้านนาสอบว่ะมา,าพิดทางว่ะพี่น้องเลยซอดใส่บ้านนาสอบพี่น้องใส่บ้าพิดทางแล้วพยายามันเนาะพี่น้องพอเป็นอยังเดียวบ้านนาสอบต่อบ้านนาสอบอันนี้เป็นเส้นทางที่ออกไปทางเลขที่ยีสามใต้ ทางหลวงแห่งชาตินานาซอกัสนี้ทางเข้าหลายทางเนาะทางที่พาสอนยังพุ่เคยเที่ยวเชื่อๆลองเพิ่มทางทั้งก็จะเป็นห้วนเป็นสวนเนาะสวนมันสวนยางของพี่น้องชาวบ้านนาซอกเห็นนี้เป็นตระกูลส่วนอ้อยพี่น้องเลยเป็นจะปลูกอ้อยหลายเพราะว่ามีโรงงานน้ำตาลอยู่ใกล้ๆนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ปลูกอ้อยก็เละหลายพี่น้องเลยส่วนยางพาราก็มีคือการนุ่อ๋อต,ต้นอย่างนี้ไม่แดงว่าลวดไม้ใหญ่ขนานดะพี่น้องเลยเป็นส่วนอ้อยแล้ก็ปลูกไม่ไม่ไม เเนาะพี่น้องในกเป็นคลิปภาพบรรยากาศทางบอาซอนภาพพี่น้องเลาะเที่ยวสนบนลาวจากบ้านมักนาวรัดมะฮอดบ้านนาสอบเมืองไซบุรีแวงซอวันน,น,นักเทศขอ,อขนีขาาอ่ขอทิปชิปไว้สำนีก่อนเนาะลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามพักสมเ้อขอทุกท่านอยู่นี้มีแห้งโชคมาเงินคำร่ำรวยสบายดี